จัดไปเลยครับ 5,000 นะผมของแท้ปะล่ะ ของแท้เวลาจัดไปเดี๋ยวโอ้โห กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะผมอยู่กับผมดีเจบาร์คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้า มาผมใครที่ขอเกมนี้เข้ามาผมจัดให้ตามคำขอแล้วนะจ๊ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะผมสำหรับเกมที่มีชื่อว่า ดอกซากุระผีเสื้อผมมา สวยๆงามๆกันไปสักเล็กน้อยผมมาวันนี้มีงบมาประมาณแบบ หนาๆหนักๆเลยแหละ 35,000 นะครับท่าน เบิงโลดนะผมท่านเบิงโรดขออนุญาตจัดไปเบละ200กันไปก่อนนะผมมา250 บาทจะเข้าหรือเปล่าไม่เข้าเราก็ค่อยว่ากันไปอีกสักรอบหนึ่งครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมที่เพิ่งเข้ามารับชมมารับฟังครับผมมาฝากช่องเล็กๆช่องน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆท่านด้วยนะครับผมมาจังหวะนี้มีมาต่อไหมอะครับอ้ายไม่เข้าเกิน โอ้ยเกินไปหรือเปล่าจังหวะนี้ผมของแท้ผมยาวกันไปต่อดิครับ มีมาต่อไหมมีมาต่อไหมครับผมมา สวยๆงามๆสวยๆงามๆครับผมจังหวะนี้ ไหลกันไปเลยครับ ไม่ได้วะ ขอยาวผม ไต่ระดับขึ้นไปครับผมจัดไป10หมูโน่มไป ยังไงผมขอยาวๆหนักๆเน้นเน้นกันสักเล็กน้อยผมเข้าอยู่นะแต่มันแบบเข้าปะปลายอ่ะมันเข้าน้อยเกินไปอ่ะเอาง่ายๆยังไงครับผม ไม่เข้า ไม่เข้าวะ เกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าจังหวะนี้ของแต่ ผมยาวไป ยาวไปแล้วจ้าจังหวะนี้สวยๆงามๆมีมาต่อไหมไม่เข้าอีกแล้ววะ เกินไปแล้วนะ บางทีก็เกินไปเอามา เอาหน่อยดีเอาหน่อยดีครับ ขยับไปเลยครับผมขยับไปเรื่อยๆ ใส่ไปให้สุดโอ้ผมจังหวะนี้ เอาให้สุดแล้วหยุดคำที่ว่าหมกตุกเฮ้ยไม่ใช่ดิ ก็จะว่าบาปกันเกินไปมา สวยๆงามๆกันไป ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมไหนก็สามารถขอเกมมันเข้ามาได้นะครับผมจอดสวย จังหวะนี้แหละครับผมของแท้มาเบิงโหลดบัตรที่นี่มาเบิงโหลด เอาแท้แน่นอนนะผมจัดไปเลยครับจังหวะนี้มีมา8หมุนได้ว่าจังไหนมีต่อไหมล่ะครับท่าน ยาวๆกันไป จังหวะนี้ได้กันอยู่นะจ๊ะยาวกันไปเลยครับท่านไอ้ว่าจังไหนมีต่อมีต่อแน่นอน มีต่อโอ้โห ไม่เข้าว่ะ 3,000 อยู่ผมมา จัดไปจังหวะนี้จะฟรีในฟรีไหมฟรีในฟรีไหมครับไอ้ ฟรีในฟรีบอ ฟรีในฟรีบอแต่ก็บวกเข้ามา3ครับผมมาเป็น7ถือว่าได้อยู่ยังไงครับไอ้ ไปกันต่อดิครับ กว่าจะเข้าเกมนี้ได้บอกเลย พาโลเจ๊แกนงอยู่อะมาเด็กครับ ยังไง เชียงไหนไม่เข้า โอ้ยมันไม่เข้าวะมันไม่เข้าวะ มันไม่เข้าวะโอ้โหได้ 9,000 ใจจะขาดเจ้าโว้ย มาบวกมาอีก3หมุนนะผม ถือว่าได้ถือว่าโดนกันอยู่ขอหนักๆเน้นๆไปหน่อยแล้วกันครับผมมายังไงครับไอ้ว่าจางไหนเลยครับผม ไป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 เมารถ น้องสาวจะพาไปเชียงใหม่ เอา กดไปดิครับโอ้โหบวกกันย้ำๆมาผมแต่ตังไม่ให้อะไรกันวันนี้ มันเป็นจังไหนครับผมมาสวยๆงามๆการไปดิครับจังหวะนี้มีมาต่อไหมครับอ้าย มาดิ ถึงไหม ถ้าถึงนี่พะโลเจเกนงแน่นอนนะครับผมมา ถือว่าได้ถือว่าโดนการไปเลยแหละ ยาวแล้วผมมาอีก3หมุนสุดท้ายเนี่ย จังไหนเลยครับผมจังหวะนี้เต็มเข่งกันแน่นอนครับไอ้ว่าจังไหนเลยครับผมจังหวะนี้รู้เรื่องกาเบื้องแตกครับผมจัดไปเลยครับ 5,000 นะผมของแท้ปะล่ะ ของแท้เวลาจัดไปเลยครับโอ้โห โคตรเอาครับผม 24,000 อ่ะโอ้โห ไปเลยครับ ไปเลยครับ มาเลยครับ ยังไงอะครับผมไป กันต่อไปกันต่อไปให้สุด ไปให้สุดดิครับจังหวะนี้โอ้โห 13,000 มาแล้วจ้าจังหวะนี้มาอีก 19,000 โอ้โหของแท้ไปแล้วครับผมจังหวะนี้ของแท้ของแท้ บอกได้คำเดียวเลยว่าของแท้แตกเป็นแสนนะผมโอ้ยเอาเรื่องว่ะ จังหวะนี้โคตรสุดโคตรเอาไหนมาอีกสักทีดิเข้าเปล่า เข้าหรือเปล่าจะเข้าหรือเปล่า มาดิ ไปไป ไป ไปไหล ไปต่อขอหนักๆได้ไหมครับอ้ายว่าจ้างไหนจ้างไหนโอ้โหพอ ไม่มีแววเลยจังหวะนี้ไม่มีแววเลย จบครับผมมา สำหรับใครครับผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมแอดก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีจ้า